สวัสดีครับอยู่กับผมครับฟอร์เดฐานชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาเปลี่ยนบรรยากาศ พาเที่ยวบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลาดลีนะครับ อยู่กันที่ถ้ำเขาบินนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประวัติถ้ำเขาบินกันนะประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับ ประวัติถ้ำเขาบินนะครับ มันเป็นตำนานเล่ากันมานะครับ เป็นตำนานว่ามีพ่อค้าชาวจีนได้เรือสำเภายำลำใหญ่ผ่านมา แล้วเรือน่ะ เกิดไปชนอะไรวะ ชนเขาด้านหนึ่งบิดทำให้บินไป เขาบินก็เลยถูกสันนิษฐาน ว่าเรียกเพี้ยนมาจากคำว่าเขาบิน บ้างก็สันนิษฐานต่างๆนานาสันนิษฐานว่ามาจากเอกลักษณ์ภายในห้อง ห้องหนึ่งในของถ้ำ ในถ้ำข้างหลังผมนะครับ แล้วก็ เยอะแยะครับ ส่วนเขาบินน่ะ มีความสูงน่ะ จากระดับน้ำทะเลอยู่ที่242 เมตร สูงจากพื้นดินน่ะ ประมาณ 5 เมตร มีเนื้อที่ในถ้ำน่ะ มีเนื้อที่ในถ้ำน่ะ ประมาณ 5 ไร่ ในถ้ำนั้นก็มีไฟประดับตกแต่งน่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยว ไปดูกัน นี่ ทางเข้าถ้ำนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านป้ายนะครับห้ามจับห้ามจับหินห้ามหินร้อนนะครับ ความทางจาก หนึ่งเดี๋ยวครับ ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว อยู่กันในถ้ำนะครับ ก็ แสงสีบรรยากาศก็สวยงามร้อนอับ ก็หลักๆก็ตรงนี้มีศาลมี สองศาลมีฤาษีงู มีให้ไหว้นะ ตรงนี้ก็โอ้โห
ขอมดำดิน
แล้วก็มีเรื่องลึกลับด้วยครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกนะฮะ
พอเรามองขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ก็จะมองคล้ายๆคนดำดินเนี่ยค่ะ เราเรียกกันว่าขอมดำดินจะเป็นหินงอกออกมาก็จะมีลักษณะคล้ายๆคนดำดินนะคะ พอเรามองลงมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะมองคล้ายๆพระสังกัจจายน์ค่ะสังเกตว่าพระสังกัจจายน์ในครั้งนี้นะคะท่านจะไม่ค่อยอยู่ เพราะว่าอากาศตรงนี้ค่อนข้างร้อน ละลาย
ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับถ้ำ แบบก็สวย ร้อนแต่ร้อน <laughs> ผมไม่ไหวร้อน ก็ข้างในก็มีศาลมีอะไรนะ เราก็ตะกี้เดินทัวร์ผ่านมาเขาบอกได้ยินเสียงเด็ก ผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็ก่อนเข้าก็ไหว้พระไหว้เจ้าที่ก่อนก็ดีนะครับ
ทั้งที่ไม่มีเด็กนะครับ
ก็ผมก็ไม่รู้กันนะความเชื่อนะ ก็ เราก็ จบแล้วครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะในคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนทัวร์ไหนก็ รอติดตามนะครับ